นนท์นาราพัฒน์เจ้าของบทบาทหมอแจ็คในจักรวาลไทบ้านอันโด่งดังหนีงานแต่งไปถ่ายซีรีส์สงครามส่งด่วนจริงไหมเจ้าตัวก็ตอบมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้เองสรุปแล้วคือจริงครับแต่เขาไม่ได้หนีนะครับคือทีมงานได้ติดต่อให้ไปแสดงเรื่องนี้แค่คิวเดียวพอถ่ายเสร็จก็แค่กลับบ้านมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติหลังจากนั้นประมาณ 4-6 เดือนมั้งไม่แน่ใจทีม casting ก็ได้ติดต่อกลับมาอีกว่าให้ไปถ่ายแก้หรือถ่ายเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ซึ่งในวันที่เขาขอมาเป็นวันเดียวกันกับที่เขาต้องแต่งงานและเขาก็กลัวว่าถ้าต้องบอกว่าจะแต่งงานวันนั้นแล้วต้องเลื่อนกองคือชิบหายเลยนะครับเพราะนนท์นาราพัฒน์ก็เป็นคนที่เข้าใจหัวอกคนทำงานถ้าเกิดเขาว่างกันหมดเหลือแค่นนท์แค่คนเดียวมันไม่สามารถทำงานได้กองถ่ายมันต้องดิวทุกอย่างมันไม่ใช่แค่นนท์เพราะเราต้องทำงานกับคนหมู่มากนนท์เลยคุยกันกับแฟนว่านนท์แต่งงานช่วงเช้าส่วนแฟนก็ดูแลแขกช่วงบ่ายไปเดี๋ยวนนท์จะไปถ่ายหนังซึ่งแฟนก็เข้าใจครอบครัวก็เข้าใจทุกคนคือโอเคกันหมดเพราะมันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธค่อนข้างยากแล้วก็ไม่ได้บอกทีมงานด้วยครับในวันนั้นแต่นนท์ก็ไปบอกตอนอยู่ในกองถ่ายนะประมาณนั้นครับ